คำเตือน คลิปทำขึ้นเพื่อความบันเทิงอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมไม่เข้าใจ กรุณาใช้วิจารณญาณในการฟัง หากมีข้อผิดพลาดประการใด แจ้งให้แอดแก้ไขเม้นบอกได้ ยกเว้นละงบคลิปเพิ่มทางช่องไม่มีรายได้บางเรื่องต้องใช้ทุนจะไม่ได้ลงต่อเนื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องทำคลิปต่อไป โปรดกดติดตามกดไลค์และ Subscribe บทที่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า บารึม ทันทีที่คอนโทรลเลอร์วิ่งชนกำแพงชั้นแรกของสหพันธ์ดาวเหนือ มันได้พังถล่มลงมา ในทันที ทหารที่โจมตีด้วย skill ทั้งหมดล้วนแล้วเปิดใช้งานไอพ่นทรงตัวบนอากาศแล้วลงไปฆ่ากับพวกมัน ภายใต้การบุกประชิดตัวของคอนโทรลเลอร์กลุ่มแรกที่มา นั้นสร้างความหวาดกลัวและหวานหวั่นให้กับทหารเป็นอย่างมาก เมื่อแนวหน้าที่เต็มไปด้วยชุดเกราะ สิบห้า ดาวถูกฆ่าตายด้วยการโจมตีไม่กี่ครั้ง แม้จะมีทหารสวมชุดเกราะ สิบหก ดาวต้านทานคอนโทรลเลอร์เอาไว้ก็ตาม พวกมันกลับมีมากมายมหาศาลจนหลุดรอดเข้ามาฆ่าทหารสวมชุดเกราะ สิบห้า ดาวได้อย่างง่ายดาย ภายใต้การบุกถล่มของคอนโทรลเลอร์ที่กระโจนเข้ามาฆ่าทุกอย่างที่เข้าใกล้ ทหารกลุ่มคนที่ตาย และบาดเจ็บหนักต่างก็รักษาตัวกลับขึ้นมาอย่างรวดเร็วแล้ว เข้าไปต่อสู้กับคอนโทรลเลอร์จนทำให้เกิดภาพอันน่าสยดสยองของร่างกายที่ขาดออกจากกัน ถึงอย่างนั้นเจ้าของชิ้นส่วนร่างกายเหล่านั้นกลับสามารถฟื้นตัวและต่อสู้ต่อไปได้ ไม่ว่าจะเป็นคอนโทรลเลอร์หรือทหารล้วนแล้วใช้ทุกอย่างที่มีค่าอีกฝ่ายจน ชิ้นส่วนร่างกายกระเด็นกระดอนไปไกล ชัวบารึม ตุ้ม บารึม กำแพงชั้นที่สองของสหพันธ์ดาวเหนือถูกถล่ม ก่อนที่คอนโทรลเลอร์จะทะลักเข้าไป ทำลายอาคารบ้านเรือนในเขตที่สองระหว่างที่ทหารอมตะทั้งเจ็ดหมื่นต่อสู้ทหารสำรองที่ไม่ได้เป็นอมตะล้วนถอยร่นไปยังเขตแนวป้องกันที่สามพลางโจมตีจากระยะไกล ตอนนี้สิ่งที่พวกเขาต้องทำคือรอให้หน่วยพิเศษดาวมฤตยูจัดการคอนโทรลเลอร์สิบเจ็ดดาวให้ได้ ไม่อย่างนั้นพวกเขาจะไม่มีโอกาสฆ่าคอนโทรลเลอร์ที่เป็นอมตะเหล่านี้ บุ้ม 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 ยานรบพิเศษของแอเชอร์บินเข้าสู่สนามรบหลังจากแอเรียลขับไปจัดการมอนสเตอร์ตัวที่สองได้สำเร็จ เธอจึงรีบกลับมาสหพันธ์แล้วให้ทีฟ้าล็อกเป้าสังหารคอนโทรลเลอร์ที่พยายามทะลวงผ่านแนวป้องกันไปในทันที หลังจากเธอรู้ว่ายานรบพิเศษสามารถต้านทานกองทัพคอนโทรลเลอร์เอาไว้ได้นี้ เธอจึงพุ่งออกมาจากยาน มุ่งหน้าเข้าหายานรบคอนโทรลเลอร์ทั้ง สามสิบ ลำเพื่อจะจมมัน นั่นยานรบของแอเชอร์ ทำไมพลังทำลายถึงได้มากขนาดนั้น ไม่รู้ แต่มันก็ช่วยพวกเราเอาไว้ได้มากเหล่าคนในห้องควบคุมล้วนแล้วตัดความคิดหลายอย่างที่เกิดขึ้นทิ้งไป หากปัญหานั้นไม่ได้มีผลกระทบกับพวกเขาแต่กลับให้ผลดี ระหว่างที่ยานรบพิเศษของแอเชอร์กำลังเล็งคอนโทรลเลอร์จนพวกมันตกตายไปเป็นจำนวนมากนี้เอง คอนโทรลเลอร์สิบเจ็ดดาวอีกสิบตัวก็ได้เดินทางออกมาจากยานบินไล่ล่ายานรบพิเศษของแอเชอร์ จนทีฟ้าต้องล่อพวกมันออกไปไกลไม่อย่างนั้นสหพันธ์ดาวเหนือจะได้รับอันตรายจากปืนใหญ่บนยานถึงอย่างนั้น การหนีของยานรบพิเศษกลับไม่ได้หนีห่างไปไกล มันยังคงวนเวียนอยู่รอบๆสนามรบคอยใช้ปืนใหญ่ส่วนหนึ่งยิงสกัดคอนโทรลเลอร์ที่กำลังบุกแล้วใช้ปืนอีกครึ่งยิงคอนโทรลเลอร์สิบเจ็ดดาวทั้งสิบตัวที่กำลังไล่ล่าแกรบมือทั้งสองข้างประกบเข้าด้วยกันจนเกิดเป็นปืนใหญ่แอเรียลที่มาถึงยานรบคอนโทรลเลอร์และอยู่ในวิถีที่สามารถจมยานของพวกมันได้พร้อมกันหลายลำเธอก็เริ่มชาร์จพลังลงไปในชุดเกราะทันทีด้วยชุดเกราะสิบแปดดาวนี้เองเธอไม่กลัวสิ่งใดที่กำลังพุ่งเข้ามาเลยสักนิดต่อให้ตรงหน้าจะมีคอนโทรลเลอร์สิบเจ็ดดาวพุ่งเข้ามาเป็นสิบเธอกลับทำเพียงแค่กางปืนที่อยู่ด้านหลังออกมาเล็งยิงเท่านั้นบุ้มลำแสงจากปืนที่ประกบกันทั้งสองข้างพุ่งทะลวงยานรบไปพร้อมกันสิบลำคอนโทรลเลอร์สวมชุดเกราะสิบเจ็ดดาวที่พุ่งเข้ามาในวิธีการยิงนั้นล้วนหายไปพร้อมกับยานแอเรียลที่เห็นว่ายานยังเหลืออยู่มากนี้เองนั้นเธอจึงชาร์จพลังอีกครั้งเพื่อยิงยานคอนโทรลเลอร์ไปลงไปลงไปลงเปล่งเสียงชุดเกราะถูกการโจมตีพุ่งกระแทกดังขึ้นอย่างถี่รัวถึงอย่างนั้นแอเรียลกลับไม่ได้คิดมากเธอปล่อยให้การโจมตีที่พุ่งมานั้นกระทบชุดเกราะด้วยพลังป้องกันสิบแปดดาวภายในสงครามนี้ไม่มีสิ่งใดที่สามารถจัดการเธอได้บุ้มยานรบอีกสิบลำถูกยิงจนส่วนหน้าของยานหายไปในพริบตายานรบลำที่เหลือที่เห็นว่าอีกฝ่ายมีชุดเกราะสิบแปดดาวเกินกว่าที่คาดการเอาไว้จึงรีบกระจายตัวไม่บินอยู่ในแนวเดียวกันทันใดนั้นก็ได้ปรากฏลำแสงพุ่งตกลงมาจากท้องฟ้ากระทบเข้ากับยานทั้งสิบพร้อมกันจนพวกมันร่วงตกลงสู่พื้นดินโอลิเวียรายงานตัวค่ะมาพอดีเลยรีบจัดการคอนโทรลเลอร์ทุกตัวที่กำลังบุกเข้ามาในสหพันธ์เร็วเข้าโอลิเวียผู้อาวุโสออกคำสั่งให้โอลิเวียช่วยกวาดล้างคอนโทรลเลอร์ที่กำลังเข้าโจมตีสหพันธ์เธอจึงรับคำสั่งจากนั้นก็ใช้สัญญาณมือพูดกับพี่แอเรียลเพื่อจะแยกกันออกไปไล่ล่าคอนโทรลเลอร์เป้าหมายแรกที่พวกเธอต้องฆ่าคือคอนโทรลเลอร์สิบเจ็ดดาวบารึมร่างของหน่วยพิเศษพุ่งออกไปไกลต่อให้พวกเขาจะสวมใส่ชุดเกราะสิบเจ็ดดาวไม่ต่างจากคอนโทรลเลอร์พวกมันกลับดึงศักยภาพของชุดเกราะออกมาได้สูงมากกว่าระหว่างที่กำลังจะกลับไปต่อสู้นี้เองนั้นพวกเขาก็พบว่าท้องฟ้ากำลังมีเส้นสีขาวของวัตถุบางอย่างกำลังบินตรงมาด้วยความรวดเร็วถอยไปก่อนฉันจะจัดการมันเองโอลิเวียพุ่งเข้าหาหนึ่งในคอนโทรลเลอร์สิบเจ็ดดาวก่อนที่เธอจะใช้ความห่างชั้นของชุดเกราะจัดการกับมันกระทั่งคอนโทรลเลอร์ตัวแรกตกตายไปนั้นเธอก็พุ่งเข้าหาคอนโทรลเลอร์ตัวที่สองตัวที่สามและตัวที่สี่ทางฝั่งแอเรียลที่บินมาอีกฝั่งเธอก็ได้เข้าไปจัดการคอนโทรลเลอร์สิบเจ็ดดาวที่กำลังบินไล่ล่ายานรบพิเศษด้วยพลังของชุดเกราะสิบแปดดาวทำให้เธอมีพลังมากมายมหาศาลก็จริงแต่พลังของเธอไม่เหมาะที่จะกวาดล้างในสงครามที่มีฐานอยู่ด้วยดังนั้นเธอจึงต้องช่วยยานรบออกมาก่อนเพราะมันสามารถได้ล็อกเป้าแล้วยิงได้เทียบเท่ากับทหารสวมชุดเกราะสิบเจ็ดดาวนับหมื่นคนรายงานครับยานแม่สหพันธ์ทั้งเก้าเดินทางมาถึงแล้วครับให้พวกเขาเข้าสู่สนามรบเลยแม้สหพันธ์ทั้งสิบจะมีมอนสเตอร์สิบเจ็ดดาวบุกโจมตีข้อตกลงในการร่วมมือกันยังคงต้องทำเช่นเดิมแม้จะส่งยานแม่มาช่วยได้เพียงแค่หนึ่งแต่มันก็เป็นกำลังเสริมชั้นดีหลังจากที่ยานแม่ทั้งเก้าลำเดินทางมาถึงสนามรบแล้วนี้พวกเขาก็เริ่มเปิดฉากโจมตีพร้อมกับปลดปล่อยทหารออกมาร่วมสงครามบารึมกำแพงชั้นที่สามแตกแล้วถอยกลับไปยังชั้นที่สี่เร็วเข้า แม้คอนโทรลเลอร์สิบเจ็ดดาวจะค่อยๆทยอยตกตายลงไปด้วยฝีมือของโอลิเวียและแอเรียลคอนโทรลเลอร์สิบหกดาวกลับเป็นหนึ่งในสิ่งที่ไม่สามารถมองข้ามได้ด้วยกำลังของพวกมันสามารถพากองทัพคอนโทรลเลอร์มุ่งหน้าเข้าไปในสหพันธ์ดาวเหนือได้เรื่อยๆจนทำให้กำแพงแต่ละชั้นพังเสียหายบ้านเรือนมากมายถูกทำลายแม้จะมีการช่วยเหลือจากชุดเกราะสิบแปดดาวถึงสองคนอย่างไรก็ตามความเร็วในการถูกคอนโทรลเลอร์ทะลวงกลับไม่ลดลงเลยสักนิดเดียวทำให้สหพันธ์ดาวเหนือต้องป้องกันและถอยต่อไปชั่วอาเสียงหอบหายใจดังขึ้นเป็นจังหวะที่รัวพลางมองไปยังร่างคอนโทรลเลอร์สวมชุดเกราะสิบเจ็ดดาวทั้งเจ็ดร่างกำลังนอนแน่นิ่งบนพื้นดินทันใดนั้นพละกำลังมากมายที่ถูกใช้ไปก็เติมเต็มกลับมาใหม่จนแอเชอร์กลับมาเป็นปกติได้อีกครั้งระบบมีคอนโทรลเลอร์อยู่อีกไหมแอเชอร์กวาดตามองไปรอบๆพลางมองดูเวลา cooldown ของฟังก์ชันโจมตีทางไกลที่หมดลงไปเขาจึงเปิดแผนที่ทางไกลขึ้นมาดูตำแหน่งมอนสเตอร์ที่เหลืออยู่ก่อนจะส่งลำแสงสังหารไปยังมอนสเตอร์สิบเจ็ดดาวตัวหนึ่งที่กำลังมุ่งหน้าไปยังสหพันธ์มิติจนมันตกตายลงไปถึงอย่างนั้นแอเชอร์กลับไม่ได้ดีใจเลยเพราะมอนสเตอร์สิบเจ็ดดาวเหลืออีกสิบสองตัวแจ้งเตือนไม่สามารถตรวจพบพลังชีวิตในรัศมี หนึ่งพัน เมตรรอบตัวงั้นก็หมายความว่าพวกมันไปรวมกันที่สหพันธ์ดาวเหนือทั้งหมดแล้วสินะแอเชอร์เปิดใช้งานชุดเกราะก่อนจะบินกลับไปยังสหพันธ์ดาวเหนือปล่อยให้ม่านพลังสีเหลืองค่อยๆสลายหายไปเขายังคงไม่สามารถตรวจหาเจ้าของพลังได้เช่นเดิมมันยังคงเป็นพลังงานปริศนาสำหรับเขาอย่างไรก็ตามการกลับไปยังสหพันธ์ดาวเหนือครั้งนี้แอเชอร์กลับรู้สึกว่าสงครามทางฝั่งสหพันธ์ดาวเหนือน่าจะวุ่นวายมากกว่าสหพันธ์อื่นๆที่เคยเจอกับคอนโทรลเลอร์สาเหตุที่วุ่นวายกว่านั่นก็เป็นเพราะว่าสหพันธ์ดาวเหนือไม่สามารถใช้กองทัพที่หนึ่งเพื่อยกเลิกการบุกของกองทัพที่สองได้เนื่องจากว่ากองทัพที่หนึ่งเข้ารวมตัวกับกองทัพที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากจะให้ฆ่ากองทัพที่หนึ่งเพื่อหยุดสงครามแอเชอร์คิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้เพราะตอนนี้พวกมันปะปนกันจนแยกแยะไม่ออกแล้วทางเดียวที่เขาสามารถทำได้คือกวาดล้างพวกมันไม่ว่าจะเป็นกองทัพที่หนึ่งหรือว่ากองทัพที่สองไปพร้อมๆกันถึงจะหยุดสงครามทางฝั่งสหพันธ์ดาวเหนือได้ลุงชอนได้ยินผมหรือเปล่าได้ยินแล้วแอเชอร์ตอนนี้คอนโทรลบุกถึงองค์กรเดอะโฮนแล้วหรือยังครับอีกหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นงั้นลุงชอนลงมือได้เลยครับผมคิดว่าการปิดไพ่ใบนี้เอาไว้น่าจะทำให้เกิดการตายเยอะกว่าที่คาดการเอาไว้ได้ถ้าอย่างนั้นฉันจะเริ่มช่วยเหลือทหารในอีกหนึ่งนาทีแอเชอร์มองจ้องผ่านแผนที่ทางไกลพบว่าองค์กรเดอะโฮนเริ่มปลดปล่อยคนอออกมาแล้วรวมไปถึงผู้ที่สวมใส่ชุดเกราะสิบเจ็ดดาวก็เช่นเดียวกันไม่นานพวกเขาก็พุ่งเข้าสู่สนามรบร่วมกับทหารคนอื่นๆทันทีที่เขามาถึงแอเชอร์จึงรีบตรวจหาคอนโทรลเลอร์ที่มีพลังสิบเจ็ดดาวขึ้นไปปรากฏว่าพวกมันตกตายไปแล้วเขาจึงมองหาพี่สาวและโอลิเวียก่อนจะพบว่าทั้งสองปลอดภัยดีและตอนนี้กำลังไล่ล่าคอนโทรลเลอร์ที่ต่อสู้กับมนุษย์จนชุลมุนวุ่นวายไปหมดจากเดิมสามารถฆ่าพวกมันได้ครั้งละหลายสิบด้วยพลังที่เหนือกว่าตอนนี้กลับต้องลงไปไล่ล่าสังหารพวกมันรายตัวเพื่อไม่ให้การโจมตีถูกทหารฝั่งตัวเองคงต้องเปลี่ยนแผนเดิมทีแอเชอร์คิดว่าการบุกในครั้งนี้คงมีความเสียหายไม่มากนักแต่จากมุมมองที่เขาเห็นในตอนนี้มันเสียหายหนักจนเขาต้องนำกองกำลังลุงชอนออกมาเคลื่อนไหวด้วยการเปิดเผยไพ่ลับกลุ่มลุงชอนออกไป แอเชอร์คิดว่าคอนโทรลเลอร์คงจะเตรียมแผนการใหม่ในการเล่นเกมครั้งหน้าอย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจึงคิดว่าจะเปลี่ยนแผนการสักหน่อย เดิมทีเขาคิดจะส่งมอบชุดเกราะให้สหพันธ์ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป แต่จากการปรากฏตัวของคนสวมใส่ชุดเกราะ สิบเจ็ด ดาวอย่างกลุ่มลุงชอน คอนโทรลเลอร์จะต้องยกระดับการต่อสู้ในครั้งหน้าด้วยการพาระดับ สิบเจ็ด ดาวมามากยิ่งขึ้น แอเชอร์จึงคิดว่าเขาจะดูดซับ Force Energy ทั้งหมดที่นี่แล้วนำมาเปลี่ยนให้เป็นชุดเกราะ สิบเจ็ด ดาวเพื่อโจมตีสวนกลับพวกมันบ้าง แกลบปืนกลโผล่ออกมาจากมือทั้งสองข้าง พลางมีปืนโผล่ออกมาจากกลางหลังโดยให้ทีฟ้าช่วยควบคุมปืนกลด้านหลังล็อกเป้าและยิง หลังจากที่แอเชอร์คิดจะใช้ปืนจัดการทุกสิ่งที่นี่ เขาก็ได้ใช้พลังจิตบังคับมีดบินทั้ง หกสิบ เล่มให้ลอยขึ้นไปบนอากาศ ภายใต้การกวาดตาไปรอบๆใช้ skill ล็อกเป้าโจมตีนี้เองนั้น แอเชอร์ก็ได้ยิงไปตามเป้าที่เขาล็อกจนทำให้เกิดการสาดกระสุนบนท้องฟ้าฆ่าคอนโทรลเลอร์มากมายที่ตกอยู่ภายใต้ skill ล็อกเป้าของเขาเหล่ามีดบินที่ถูกควบคุมด้วยพลังจิตล้วนบินว่อนเข้าไปตัดร่างคอนโทรลเลอร์จนเกิดการสังหารเป้าเดี่ยวที่รวดเร็วเป็นอย่างมาก ปิ้ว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 บทที่ สี่ร้อยสามสิบ ปิ้ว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 เสียงยิงปืนดังกระหึ่มไปทั่วท้องฟ้า คอนโทรลเลอร์ที่กำลังต่อสู้และไล่ทำลายทุกๆอย่างที่ขวางหน้าล้วนแล้วมองจ้องไปยังทิศทางที่เกิดเสียง หลังจากพวกมันรู้ว่ามีมนุษย์คนหนึ่งสามารถฆ่าพวกมันได้ด้วยการยิงเพียงนัดเดียว พวกมันก็เริ่มกระจายตัวกันออกไปในทันที จากเดิมต้องทำงานเป็นทีมเพื่อถล่มสหพันธ์ดาวเหนือ พวกมันก็เปลี่ยนไปเป็นการทำงานแบบลุยเดี่ยวไม่สนกลุ่ม เป้าหมายยังคงเหมือนเดิมคือ การฆ่าและทำลายสิ่งต่างๆ มันกระจายตัวกันแล้ว มันกระจายตัวกันแล้ว ถอย ถอยก่อน คำสั่งร้องตะโกนเรียกให้ทหารกลับมารวมกลุ่มกัน หากยังคงวิ่งตามคอนโทรลเลอร์จะทำให้หน่วยที่กำลังเล็งเป้าทำงานได้ยากจึงต้องถอยกลับไปตั้งหลักที่สำนักงานใหญ่แล้วให้คอนโทรลเลอร์วิ่งไปทำลายสิ่งต่างๆระหว่างที่คอนโทรลเลอร์กำลังวิ่งหน้าตั้งออกไปทำลายสิ่งก่อสร้างและฆ่าทหารที่กลับไปรวมกลุ่มไม่ทันนี้เองนั้นแอเชอร์ก็ได้ยิงถล่มพวกมันจนตกตายไปอย่างถี่รัวทุกตัวที่ผ่านเข้ามาในมุมมองของเขาหรือผ่านเข้ามาในสัมผัสล้วนถูกล็อกเป้าทั้งหมดต่อให้พวกมันจะสวมใส่ชุดเกราะสิบหกดาวก็ตามสิ่งที่เกิดบนร่างของพวกมันคือรูขนาดเท่ากำปั้นพุ่งผ่านหัวบางตัวเป็นกลางหน้าอกไม่เปิดโอกาสให้พวกมันได้โต้กลับด้วยพลังทำลายของปืนพลังทำลายสิบแปดดาวนี้เองนั้นสามารถเจาะทะลวงทุกๆอย่างที่สัมผัสไปอย่างง่ายดายไม่สำเร็จสินะคอนโทรลเลอร์สวมชุดเกราะติดผ้าคลุมมองจ้องหน้าจอที่กำลังฉายภาพสงครามในตำแหน่งงดหันพันดาวเหนือการต่อสู้ที่เกิดขึ้นเดิมทีคอนโทรลเลอร์ของพวกมันเป็นฝ่ายได้เปรียบแต่หลังจากที่คอนโทรลเลอร์ระดับสิบเจ็ดดาวตกตายลงไปกลับเป็นฝ่ายมนุษย์โต้กลับแต่หาจะบอกว่ามนุษย์เป็นฝ่ายโต้กลับคงไม่สามารถพูดได้เต็มปากเนื่องจากผู้ที่กำลังโต้กลับมีด้วยกันสามคนเท่านั้นที่มองเห็นทั้งสามนับว่าเป็นตัวแปรสำคัญที่พลิกหมากกระดานของพวกมันจนเละเทะเดิมทีคิดว่าส่งคอนโทรลเลอร์ไปเพียงสิบเจ็ดดาวจะสามารถถล่มสหพันธ์ดาวเหนือได้หากสหพันธ์ดาวเหนือเสียหายอย่างหนักการล่ามนุษย์ครั้งต่อไปจะง่ายกว่าเดิมและได้ข้อมูลที่นิ่งกว่าเดิมเพราะสหพันธ์ดาวเหนือจะไม่สามารถเข้าร่วมสงครามกับสหพันธ์อื่นๆได้นับว่าเป็นการลดทอนกำลังของสหพันธ์ดาวเหนือจนไม่กล้าที่จะส่งแอเชอร์ออกไปไกลแต่จากสิ่งที่เห็นกลับไม่เป็นไปอย่างที่คิดแอเชอร์กลับมีพลังต่อสู้สูงกว่าที่พวกมันคาดการเอาไว้ ส่งผลให้แผนการตัดแอเชอร์และสหพันธ์ดาวเหนือออกจากสงครามเป็นไปไม่ได้ นอกจากแอเชอร์ที่มีพลังทำลายมากเกินกว่าที่คาดการเอาไว้ยังมีอีกสองคนที่มีพลังในระดับเดียวกัน ไม่เพียงเท่านั้น ภายในสหพันธ์ดาวเหนือยังมีชุดเกราะสิบเจ็ดดาวปรากฏตัวออกมามากกว่าข้อมูลทำให้ทุกอย่างผิดคาด ถึงอย่างนั้นด้วยความเสียหายที่เกิดขึ้นในสงครามครั้งนี้เองนั้น พวกมันมีความเชื่อว่าอย่างน้อย สหพันธ์ดาวเหนือคงกลัวที่จะส่งแอเชอร์ออกไปช่วยเหลือสงครามของสหพันธ์อื่นๆทำให้พวกมันสามารถไล่ล่ามนุษย์เพื่อตรวจสอบได้ตรงตามเป้ามากกว่าเดิม ปิ้ว กระสุนนัดสุดท้ายจากปืนของแอเชอร์พุ่งทะลวงหัวของคอนโทรลเลอร์สิบหกดาวจน มันตกตายลงไป หลังจากที่เขาเห็นว่าสงครามเริ่มสงบลงแล้วเพราะเหลือเพียงแค่คอนโทรลเลอร์สิบสี่และสิบห้าดาวไม่กี่พันเท่านั้น จึงเริ่มเดินเก็บร่างคอนโทรลเลอร์โดยไม่สนใจสายตารอบข้างเขาจำเป็นต้องใช้ Force Energy เป็นจำนวนมาก ไม่อย่างนั้นสงครามระลอกถัดไปสหพันธ์ใดสหพันธ์หนึ่งจะต้องหายไปอย่างแน่นอน บารึมลำแสงสังหารส่งออกไปจากปลายนิ้วมือของแอเชอร์อีกครั้ง มันยังคงถูกส่งไปโจมตีมอนสเตอร์สิบเจ็ดดาวที่อยู่ในระยะไกลจนทำให้มอนสเตอร์สิบเจ็ดดาวทั้งหมดที่เคลื่อนไหวเหลือเพียงสิบเอ็ดตัวเท่านั้น หลังจากช่วยสหพันธ์ต่างๆเท่าที่ทำได้แอเชอร์ก็เริ่มใช้พลังจิตของเขาเก็บร่างคอนโทรลเลอร์เข้ามาย่อยสลายต่อไป พลางแยกชิ้นส่วนเก็บเอาไว้ให้สหพันธ์ได้ใช้งานต่อ ทุกๆอย่างที่ทิ้งเอาไว้ในสงครามล้วนแล้วจะกลายเป็นสิ่งที่มนุษย์ใช้โต้ตอบคอนโทรลเลอร์ฆ่ามัน พวกมันเหลือไม่กี่พันแล้วฆ่ามันเหล่าทหารถือปืน และอาวุธวิ่งเข้าหาคอนโทรลเลอร์ที่เหลือไม่กี่พัน ส่วนแอเชอร์กลับทำสวนทางกันกับทหาร เขาไม่ได้เข้าไปฆ่า ทำเพียงไล่เก็บ Force Energy มาเก็บเอาไว้ โดยการเก็บ Force Energy แอเชอร์ไม่สนใจคอนโทรลเลอร์สิบสี่ดาว เนื่องจากพวกมันให้ Force Energy ตัวละสิบหน่วยเท่านั้น มันเสียเวลามากเพราะในสนามรบมีพวกมันหลายแสนตัว ดังนั้นแอเชอร์จึงโฟกัสไปเพียงคอนโทรลเลอร์สิบห้าและสิบหกดาวที่มอบ Force Energy ให้ในปริมาณที่มากกว่าชัวถอย ถอยก่อน หมดหน้าที่ของเราแล้ว ถอยออกไปจากที่นี่ กลุ่มของลุงชอนค่อยๆเปิดโหมดล่องหนหายไป พวกเขายังถือได้ว่าเป็นกลุ่มคนปริศนา แอเชอร์ที่เข้าไปก่อกวนระบบสหพันธ์จนทำให้เกิดความขัดข้องเล็กน้อยในช่วงที่ลุงชอนถอนตัว ทำให้การถอนตัวของพวกเขาหายไปอย่างไร้ร่องรอยยากจะตามได้ ภายใต้การถอยของกองกำลังมากมาย หน่วยพิเศษก็ได้เข้าไปฆ่า คอนโทรลเลอร์กลุ่มสุดท้ายก่อนที่สงครามจะจบลงไป เราชนะ เราเป็นฝ่ายชนะ ทหารร้องตะโกนลั่นด้วยความดีใจ สงครามครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มนุษย์สามารถเอาชนะคอนโทรลเลอร์ทั้งสองกองทัพได้ ส่งผลให้พวกเขาทุกคนโห่ร้องด้วยความดีใจ อย่างไรก็ตามสงครามไม่ได้มีคอนโทรลเลอร์ฝ่ายเดียวเท่านั้นที่ตกตายพวกเขาก็เป็นฝ่ายที่เสียชีวิตเช่นเดียวกัน แม้จะมีทหารที่ฟื้นคืนชีพได้ก็ตาม ทหารกลุ่มนี้กลับเป็นคนกลุ่มน้อยที่ทำได้ ทหารส่วนมากของสหพันธ์ดาวเหนือยังคงมีเพียงแค่เกราะหุ้มจึงทำให้เกิดการตกตายในตอนปะทะกัน เริ่มภารกิจประเมินความเสียหาย ข้อความแจ้งเตือนในระบบทำให้ทุกคนถอนหายใจเมื่อรู้ว่าสงครามจบลงไปแล้ว จริงๆทางฝั่งสหพันธ์ที่มาช่วยเหลือล้วนแล้วเรียกทหารขึ้นยานบินเพื่อจะเดินทาง กลับต่อให้สงครามจะจบลงไปแล้วก็ตาม คอนโทรลเลอร์กลับทิ้งหนึ่งอย่างเอาไว้ สร้างความกลัวให้กับพวกเขาทุกๆสหพันธ์ อย่างไรก็ตามแอเชอร์กลับเห็นว่านี่เป็นโอกาสดีที่จะทำให้สหพันธ์ต่างๆดูแลตัวเองได้สักระยะจากสงครามที่เขาคิดว่ามันจะยกระดับขึ้นไปอีกแอเชอร์จึงนำชุดเกราะคอนโทรลเลยสิบเจ็ดดาวเก้าตัวออกมาปรับแต่งแล้วส่งมอบให้กับยานแม่ทั้งเก้าลำที่เดินทางมาจากสหพันธ์ทั้งเก้าหลังจากส่งมอบชุดเกราะนี้เองแอเชอร์ก็บอกให้ผู้อาวุโสสูงสุดไปคุยกันกับผู้อาวุโสสหพันธ์อื่นๆเรื่องชุดเกราะที่มอบให้ไปเพราะเขาไม่ถนัดพูดคุยตึงอาเสียหายหนักน่าดูพี่แอเรียลพุ่งลงมายืนข้างๆแอเชอร์พลางมองออกไปรอบๆสหพันธ์ดาวเหนือที่ตอนนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นเศษซากไปทั้งหมดเหลือไว้เพียงสำนักงานใหญ่สหพันธ์เท่านั้นที่ยังคงรอดจากการโจมตีของคอนโทรลเลอร์ใช่ครับเสียหายหนักน่าดูส่วนสหพันธ์ที่มอนสเตอร์สิบเจ็ดดาวเข้าถึงก็เสียหายหนักไม่แพ้กันแอเชอร์เปิดแผนที่ทางไกลมองจ้องไปยังสามสหพันธ์ที่กำลังถูกมอนสเตอร์สิบเจ็ดดาวเข้าโจมตีด้วยการนำชุดเกราะสิบเจ็ดดาวฝากไปกับยานแม่นี้เองเขาคิดว่าสหพันธ์ทั้งสามที่กำลังถูกโจมตีในตอนนี้คงจะสามารถล่อมันออกไปนอกสหพันธ์เพื่อจัดการได้ระบบได้ Force Energy เท่าไหร่แล้วแอเชอร์สอบถามระบบหลังจากเขาย่อยสลายร่างคอนโทรลเลยสิบห้าดาวและสิบหกดาวไปทั้งหมดโดยไม่หลงเหลือไว้สักตัวเดียวสำหรับคอนโทรลเลยสิบเจ็ดดาวเขายังไม่แตะต้องมันแจ้งเตือน Force Energy ที่ได้จากคอนโทรลเลยสิบห้าดาวจำนวน เก้าหมื่น ตัวได้ทั้งหมด สิบสามล้านห้าแสนหน่วยแจ้งเตือน Force Energy ที่ได้จากคอนโทรลเลยสิบหกดาวจำนวน สามพัน ตัวได้ทั้งหมด หกล้านหน่วยแจ้งเตือน Force Energy มีทั้งหมด ยี่สิบล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน หน่วยรายงานครับเราเสียทหารไปทั้งหมด สองแสนห้าหมื่นหนึ่งร้อยสิบสอง คนครับแอเชอร์ตื่นตระหนกกับ Force Energy ที่ได้พลางตื่นตกใจกับการสรุปตัวเลขทหารที่ตายภายในสงครามเพียงใช้เวลาไม่ถึงครึ่งวันกลับมีทหารตกตายไปมากมายผู้อาวุโสผมมีแผนการเร่งด่วนอยากขอความร่วมมือจากพวกคุณแอเชอร์ติดต่อไปยังห้องประชุมใหญ่ที่เต็มไปด้วยผู้อาวุโสมากมายจากการตัดสินใจเขาคิดว่าคงถึงเวลาแล้วที่จะเปิดเผยความลับของเขาให้ผู้อาวุโสได้รับรู้ดังนั้นเขาจึงต้องตกลงกับผู้อาวุโสก่อนเพื่อให้ผู้อาวุโสปกปิดความลับช่วยเขาแอเชอร์นายมีอะไรจะรายงานผมต้องการยกระดับกองทัพแต่ตอนนี้เราเสียหายอย่างหนักผมสามารถทำให้อุปกรณ์ทางทหารของเรากลับมาใช้งานได้ในเวลาไม่นานแล้วนายต้องการอะไรผมต้องการให้ทหารทุกคนเคลื่อนย้ายสิ่งที่เสียหายไปยังฐานของผมไม่ว่าจะเป็นชุดเกราะยานรบทุกๆอย่างที่เสียหายให้นำไปไว้ที่ฐานของผมทั้งหมดรวมไปถึงผมอยากให้วิศวกรแยกส่วนยานแม่ทั้งสิบแยกส่วนยานแม่มันจะไม่อันตรายเกินไปอย่างนั้นหรอแอเชอร์มันอันตรายแต่ในระหว่างนี้คุณโอลิเวียและพี่สาวของผมจะป้องกันสหพันธ์เอาไว้ให้ชั่วคราวผมรับรองว่าสิ่งที่ผมทำจะยกระดับพลังโจมตีและพลังป้องกันสหพันธ์ของเราขึ้นไปอีกระดับเหล่าผู้อาวุโสเริ่มเงียบพวกเขาต้องคำนึงถึงผลเสียของการทำตามคำสั่งแอเชอร์การแยกส่วนยานแม่ที่เป็นหัวใจหลักสำคัญอาจจะมีเหตุการณ์อันตรายเกิดขึ้นได้แต่เมื่อแอเชอร์ยืนยันว่ามันจะเสร็จสิ้นในเวลาหนึ่งวันเท่านั้นทุกคนจึงเห็นด้วยเพราะเวลาหนึ่งวันไม่ถือว่านานเกินไป ตกลง เราจะออกคำสั่งให้ทหารขนอุปกรณ์ที่เสียหายไปยังฐานประจำตัวของนาย แอเชอร์บินกลับไปยังฐานของเขาพร้อมกับชุดเกราะ สิบเจ็ด ดาวของคอนโทรลเลอร์ทั้งหมด สิบแปด ตัวที่เหลืออยู่ เขาต้องการปรับแต่งมันเป็นส่วนแรกเพื่อที่จะยกระดับความน่ากลัวของสหพันธ์ดาวเหนือ นั่นมันอะไรกัน วิศวกรประจำฐานของแอเชอร์มองจ้องทหารจำนวนมากมายกำลังขนอุปกรณ์ หลายอย่างมุ่งหน้ามายังฐานของพวกเขา จากสายตาที่มองเห็น ทุกๆอย่างล้วนอยู่ในสภาพเสียหายอย่างหนัก อย่างไรก็ตามเมื่อเห็นแอเชอร์กระโดดลงไปยังสนามหญ้า และใช้วิธีปรับแต่งที่คุ้นเคยนั้น วิศวกรทั้งหมดก็รีบวิ่งเข้าไปสอบถามแอเชอร์ในทันที คุณแอเชอร์ มีอะไรให้เราช่วยเหลือไหม มีผมต้องการแยกหมวดหมู่ของสิ่งที่ทหารขนมา ยิ่งแยกระดับความเสียหายให้ด้วยยิ่งดี ฟูวอ ฟูวอ ยานบินของโอลิเวียบินมาหยุดเหนือน่านฟ้าฐานของแอเชอร์ ก่อนที่เธอจะพา จบตอน